คำว่า gender fluidity หรือความหลากหลายทางเพศเนี่ยเอ่อมันเป็นศัพท์ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ศัพท์เก่ามันเป็นศัพท์ใหม่พอสมควรนะครับ การที่คนหนึ่งจะเลือกเป็นเพศสภาพแบบไหนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเลือกอย่างเดียวด้วยนะครับ มันอาจจะเกี่ยวกับพันธุกรรม มันอาจจะเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป แล้วมันก็เป็นเทสส่วนตัวด้วย
อ่าครับ คราวนี้มีคนบอกผมว่า เอ๊ะ มันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู แต่ผมก็เจอเยอะนะว่า พ่อแม่เขาเลี้ยงดูมา ก็ปกติแหละ เหมือนชาวบ้านทั่วไป พอเด็กเขาโตขึ้นมา เขาอยากจะเป็นอย่างที่เขาอยากจะเป็น กลายเป็นว่าขัดใจพ่อแม่เพราะนั้นมันไม่ใช่อย่างที่พ่อแม่เขาเลี้ยงมาแน่ๆ
อืม เรื่องนี้เราต้องมองด้วยความเข้าใจ มันเป็นปรากฏการณ์ซึ่งมันอาจจะมีอยู่แล้วนะในใจของคนในยุคโบราณ
อืม
แต่มันเป็นยุคซึ่งสังคมไม่เปิดให้ได้แสดงออกในสิ่งที่ตัวตนตัวเองต้องการจริงๆถูกไหมครับ แต่ยุคนี้เนี่ยสังคมมันเปิดคนเองก็มี สิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองจะเป็นนะครับ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปไปโทษคุณพ่อคุณแม่นะ คุณหมอพีต้องมองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่าเขาอาจจะเกิดมาในสังคมซึ่งทุกอย่างถูกจัดวางไว้แล้วว่าเป็นขั้วบวกขั้วลบ แต่พอวันหนึ่งแตกโลกออกมาเอาตายลูกไม่ได้เลือกเพศสภาพที่จะมีลูกต่อได้ พ่อแม่ก็เลยเกิดความอึดอัดคับข้องใจ
โอ
มันก็เป็นความเครียดของคุณพ่อแม่เหมือนกัน
้
เราอาจจะต้องมองทั้งสองด้านนะครับว่ายุคที่มันเปิดเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่เริ่มที่จะสามารถเลือกเพศสภาพตัวเองได้
โอ้ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเอ่อมองคุณลูกด้วยความเข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้บางทีเนี่ยมันไม่ได้กำหนดกันได้ง่ายๆไง มันไม่ได้บังคับกันได้ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโลกแห่งทางเลือก เขาเลือกที่จะเป็นแบบเขาได้
ก็คือ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะครับมันมีประเด็นที่ฝากไว้อันหนึ่งก็คือว่าก่อนที่จะให้ใครเลือกใช้ชีวิตตามเพศสภาพแบบนั้นได้เนี่ยอาจจะต้องรอ ให้ในช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงแห่งการเรียนรู้
อืม
ว่าเราชอบอะไรกันแน่ เหมาะกับอะไรกันแน่ พอผ่านช่วงวัยรุ่นไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเลือกเพศสภาพแค่แต่งตัว การใช้ชีวิต หรือบางท่านก็อาจจะไปถึงขนาดที่เปลี่ยนแปลงอวัยวะเพศของเขาเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่หมอเน้นย้ำนะฮะ ต้องรอให้ผ่านช่วงวัยรุ่น แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะเลือกถ้าจะต้องไปถึงขนาดที่ต้องผ่าตัดแปลงเพศนะครับ
อืมครับ
ก็เราก็หวังว่านะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะครับ ในการมีมุมมองใหม่ต่อความหลากหลายทางเพศมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะค้นหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจนะครับ เพราะในที่สุดแล้วเราก็คงจะต้องหนีไม่พ้นที่จะอยู่ในสังคมซึ่งมีคนมีความต้องการอันหลากหลาย มีรสนิยมอันหลากหลายนะครับ อย่างสงบสุขต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ